เด้อมาเด้อปลาคอใหญ่เอ้ย เอากินรอมาให้เลยเด้อกินเด้อบาดนี่ มามามา ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าล่ะครับ คลิปนี้ก็มาหาใส่เบ็ดคือเก่าครับพี่น้อง เหยื่อที่ได้ก็เป็นเหยื่อกิดลอครับผม ก็จังมาทารุ่นทาชมน้ำกันครับมื้อแลงว่าสิเป็นจังไดครับ มิดอิ่มซิมครับหลังแรก โอ้ย แมงไตขึ้นเขาพี่น้อง <coughs> ก็คงมิด เนี่ยไตขึ้นต้นเขาครับเอาสิได้มาปรับแผนใหม่ครับผม ว้าย หลังนี้เป็นจังได เอา ปาดพี่น้องผมจนตื่นบาดนี่ อุ้ย พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อิหยังครับนี่อิหยัง บักคอใหญ่ครับพี่น้องบักคอใหญ่ โอ้ย ขึ้นมาข้างอยู่ขอบคันแท้เลย มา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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาบัดนี้ โอ้ยพี่น้อง ผมก็จักสิเว้าสิว่าจังใดเด้อครับป่านนี้แต้มแรกแหกมันสุดยอดคักขนาดเลยครับผม โอ้ยพี่น้อง เบิ่งหอยเพิ่นเวินครับหอยเพิ่นเวิน หอยเพิ่นพาเบ็ดเวินไป นี่ พุ่นเวินไปพุ่นเลยเบิ่งต้นเขาเอารอดครับพี่น้อง ป๊าด นี่จังว่าเพิ่นขึ้นมาเกยอยู่นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยคักเลยคักเลยบาดนี่ มันบ่น้อยๆครับพี่น้องมันบ่แม่นน้อยๆ กำหัดเลยครับพี่น้องเอ้ย เขาเบ้าตาพร้อมครับ กว่าเพิ่นสิบ่หลุดนะ เรียบร้อยครับ บ่แม่นสิจะทิ้งจ่าอีกแล้วบ่ครับหลังนี้พี่น้อง เป็นลักษณะเบ็ดโกงลงไปดึงสายเอ็นเข้าคันแท้ครับ แต่ว่าบ่ปากบ่ติงหยังเด้ ใส่เดี๋ยวหาบักหลายๆซะก่อนครับ อันดับแรกเลย โอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว บ่แม่นบักหลายๆ ปลาครับ พี่ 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 นี่ครับผม เห็นแต่ค้างขาวมาบมาบนี่ครับ บ่แม่นเพิ่นสิ้นชีพแล้วบ่ ห่วย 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 บ่นะ ว่าแม่นเพิ่นสิ้นชีพแล้ว ขึ้นมาซั่น ขึ้นมา คันบ่ทันสิ้นชีพขึ้นมา มาเมือบ้านเมือซองนำพ่อซั่นตั๊ว สิมาอยู่หยังอยู่ท่งอยู่ท่าพี้ อ้าว มีมาเรื่อยๆ ครับผม มีมาเรื่อยๆ พี่น้อง บ่แม่นสิ บ่แม่นแนวบ่ครับพี่น้อง หลังจากที่ได้ปลาค่อสองตัวมาว่างหั่นนี่ ก็ยามเบ็ดมาหลายหลังแล้วเด้ครับ ก็บ่มีหยังครับผม จนเมื่อยมือพุ้นล่ะครับพี่น้อง บ่แม่นปลดปลาเด้ เสียบเหยื่อครับ เสียบเหยื่อทุกหลังเลยครับพี่น้อง เหยื่อหล่อนทุกหลังเลย นี่หลังนี่ก็หล่อนอีกครับนี่ บ่มีหยัง แต่ว่าเท่าที่ผมว่านี่ ผมว่าลักษณะมันน่าที่เป็นปลาถ่าฝนครับพี่น้อง มันเป็นฮ้อนเอาแฮงแล้วก็ฟ้าเหลี่ยมมือมาบมือมาบขึ้นนั่นนะ ลักษณะคือจั่งฝนที่ตกนี่แหละครับพี่น้อง นี่ หลังนี้ก็บ่มีหยังเกิดขึ้นอีกคือเก่าครับผม โอ้ ก็คือสิบ่คือแล้วพี่น้องบาดนี้ เป็นจั่งใดหลังนี่ แม่นบ่ โอ้ ติงแล้วครับ ติงแล้ว ติงแล้ว แม่นหยังเท่านั้นล่ะ อยู่ไสล่ะ ติงแล้ว เอา อย่าว่าหลุดเด้อ อิหยัง โอ้ย เป็นปลาเข็งยักษ์ครับพี่น้อง เอา เอา อยู่ไสล่ะ โอ้ย เป็นลักษณะปลาถ่าฝนอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับผม ยามมาตั้งโดนตั้งดีล่ะ คือหยอกๆ คือหยอกๆ อิหยัง ปลาข่อครับ ปลาข่อ <laughs> เอา มา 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 เอา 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 หลุดซ้ำ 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 โอ้ย <laughs> ตัวซ้ำนี่ก็เสียดายอยู่เด้อครับพี่น้อง คันหลุดก็ได้ ไคอยู่ครับ เพิ่นหลุดอยู่เทิงโคกอยู่ คือเสาดินล่ะ พอมาฮอด สาดไฟมาว่าหั่นมันติ่งอยู่เด้อครับ เฮ้ยล่ะ อิหยังติ่งหยัง ติ่งข่อหรือติ่งเข็งเอ้ย ติ่งเข็งครับ <laughs> ติ่งเข็ง ติ่งเข็ง เอา ปลาเข็งก็มีแต่ตัวงามๆล่ะครับ มีแต่แม่ใหญ่ๆ คักขนาดเลยครับผม เอา พอได้เติมกันล่ะครับพี่น้อง มันบ่แม่นแล้วล่ะพี่น้อง ผมว่า มันบ่แม่นวันของหน่อง <laughs> เอ้ย หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง กะบ่มีหยังครับผม ยังอยู่ปกติดีคือเก่า สิได้เสียบเหยื่อแล้วครับหลังนี่ เอ้ย เป็นบ่คือแล้วล่ะครับพี่น้อง ค่ำคืนนี่ เสียบเหยื่อไว้ ถ้ามายามมื้ออื่นเช้าครับผม เบิ่งพี่น้อง เหยื่อผมแตกซะออกเลย เต็มโตผมนี่ <laughs> คันอาการจังซี่นี่ ฝนครับพี่น้อง ฝนที่ตก คันลักษณะจังซี่ คันผมได้ฮ้อนได้เอาจังซี่ กะตามที่ว่านั่นล่ะครับ ลักษณะปลาบ่กินเหยื่อก็คือปลาถ่าฝนครับพี่น้อง เอา จังถ่ามาลุ้นมื้ออื่นเช้าครับว่าสิเป็นจังใด เดี๋ยวไปสรุปแต้มให้เบิ่งครับผม เป็นทรงบ่คือด้วยประการทั้งปวงเลยพี่น้อง โอ้ ได้ปลาห้าแต้มครับผม เป็นปลาค่อสาม ปลาเข็งสองครับ โอ้ คันบ่ได้อันตัวนี้ค้ำไว้นี่บ่ แล้วมันตกไกลครับพี่น้อง โอ้ ไคอยู่มีบักนี่ค้ำไว้อยู่ เอา กะไคอยู่ครับผม พอได้ไปอยู่ไปกินแล้วครับ ปานอาบน้ำเอาโลดบาดนี่พี่น้อง โอ้ย เหยื่อแตกซะออกเลยครับ เบิดโตเลยเหยื่อ โอ้ย เอาแฮงครับ เอาแฮง เป็นลักษณะเอาฝนครับผม เอาฝนที่ตกนั่นละ ซึ่งว่าปลาบ่ค่อยกินเบ็ดครับผม ผลงานก็ตามที่เห็นเลยครับผม <laughs> เอ้ย ถือว่าบ่หมานครับ บ่หมาน ก็หากว่าพอได้ไปอยู่ไปกินครับ ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเข้าเมือบ้านเมือซองแล้วครับบาดนี้ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนแล้วครับ ที่ให้การติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะ ก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากฮักแพงเบิ่งแยงคือเก่าแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม